สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมาแนะนำวิธีการ เอายางในเข้า ใส่ในวงล้อนะครับ แบบวิธีที่ ทำให้เราไม่ปวดมือนะครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆให้เพื่อนใช้เหล็กงัดยาง แหย่เข้าไป แบบนี้นะครับ ให้ตรงตรงกับตำแหน่ง ตำแหน่งรูจุ๊บนะครับ แล้วก็งัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะเอา ยางใน นี่ครับยางในนะครับ ยัดเข้าไป ในรูครับ ไปในรูแบบนี้นะครับเพื่อนๆ พอเข้าได้ที่แล้วเราจะเอา น็อตล็อกไว้ครับกันกันมันหลุดนะครับ นี่เป็น เทคนิคเคล็ดลับเคล็ดไม่ลับนะครับ มันจะยากสำหรับคนที่ใช้นิ้วใหญ่ๆหรือมือใหญ่ๆครับมันจะไม่สามารถยัดเพียวๆได้ง่ายๆมันจะปวดมือครับ เพราะยางมันจะบีบรัดมือเรา เราจะใช้วิธีการนี้แทนนะครับสำหรับคนที่มือใหญ่ๆ แต่สำหรับคนที่มือเล็กๆก็อาจจะ สามารถใช้มือยัดเข้าได้นะครับ แต่จะเอาวิธีแบบง่ายที่สุดก็คือใช้วิธี เหมือนเมื่อกี้นะครับ จะสะดวกและง่ายกว่านะครับเพื่อนๆ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ